สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอล uefa super cup เรอัล มาดริดพบกับ eintracht frankfurt คู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกบนเวทียุโรป แต่เคยปะทะกันเมื่อปี สองพันแปด ในแมตช์กระชับมิตร ผลจบลงด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง real madrid ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ ห้า เสมอ สาม และแพ้ สอง นัด ไม่มีปัญหาการจัดทัพแม้แต่จุดเดียว อีกทั้งยังได้ตัวอันโตนิโอโรดิเกอร์กองหลังตัวใหม่มาจากเชลซี ซึ่งน่าจะได้ลงทันที พร้อมกับถอดดาวิดอาราบ้าไปนั่งสำรอง ส่วนตำแหน่งอื่นๆ น่าจะเป็นตัวหลักจากเกมที่ชนะลิเวอร์พูลในนัดชิง champions league โดยมีเฟเดริโก บาเบเด คาริมเบนเซม่า กับเวนิซิอุสจูเนียร์เป็นสามประสานในแดนหน้า และใช้ความเก่าของลูก้าโมดริช คาเซมิโร่ กับโทนี่โครส ปักหลักคุมแดนกลาง eintracht frankfurt เปิดหัวด้วยความพ่ายแพ้ย่อยยับต่อบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อหกในศึกบุนเดสลีกาส่วนตัวเจ็บยังโอบิเต้ เอนดิก้า มีข่าวพัวพันกันย้ายทีม แต่ทั้งคู่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับที่เหลือเตรียมส่งเซตเดิมจากแมตช์ดังกล่าว ลงแก้ตัวระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง พร้อมวางเยสเปอร์ลินสตอม กับมาริโอเกอร์เซ่เป็นการรุกปล่อยให้ราฟาเอลบอเร่ยืนหน้าเป้า eintracht frankfurt สภาพจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พวกเขาต้องทุ่มเทให้มากขึ้น เพื่อแก้ตัวจากนัดดังกล่าว ก่อนที่โมเมนตัมของทีมจะเตลิดไปไกลกว่านี้ ขณะที่ real madrid มาตรฐานสูงกว่าเยอะก็จริง แต่พวกเขายังอยู่ในช่วงปรีซีซั่นทีมเวิร์กและความฟิตเป็นรองอินซีแดงดำแน่นอน เช่นเดียวกับความมุ่งมั่นซึ่งแชมป์ยูโรปาลีกน่าจะฮึกเหิมมากกว่า เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่หลุดมาเล่นรายการนี้ รวมถึงต้องการล้างอายจากแมตช์ล่าสุด ชื่อว่าแชมป์ ยู ซี แอล ที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ประกอบด้วยราชชุดขาว ไม่ใช่บอลประเภทบุกยิงกระหน่ำ โดยมองกันภาพรวมแล้ว สกอร์น่าจะออกมากินกันไม่ขาด คู่นี้ป๋าต้อมบอลเต็ง มองว่า eintracht frankfurt มีดีที่จะแพ้แค่ลูกเดียว หรืออาจจะยันเสมอได้ในเวลา เก้าสิบ นาที ดังนั้นรอง frankfurt ดีกว่าครับพันธง หากคุณกำลังมองหาที่เล่นระดับหัวจ่าย รวดเร็ว ง่าย ทันใจ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ